สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้จวดอยู่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับผม มื้อนี้สิมาแชร์นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสวนไร่นาป่าตาเสริฐ ให้พี่น้องได้เตรียมตัวแล้วก็ได้รับรู้นะครับ สิได้มีการป้องกันนะครับ ตัดไฟแต่ต้นลมพี่น้อง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ เรื่องอิหยังพี่น้องว่าติ นี่ครับ สวนกล้วย สวนบักพร้าวของบ่าวยุทธนะครับ นี่ กล้วยที่เฮาปลูกใหม่พี่น้อง กล้วยที่เฮาปลูกใหม่ เฮาก็อยากให้มันงามเนาะ เฮาอยากให้มันงาม เฮาก็เลยใส่ปุ๋ยคอกนี่ครับ นี่ ปุ๋ยคอก ซึ่งปุ๋ยคอกนี่ก็มีการ บ่ได้ถือว่าหมักพี่น้อง แต่ว่าเอาตั้งไว้ข้ามปีพุ้นเด้นะครับ ก็มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นมาบ่ แต่ว่าสิ่งที่บ่าวยุทธสิแชร์ก็คือ ปุ๋ยคอกที่บ่าวยุทธบ่ได้มีการหมักนะครับ เอามาจากคอกนะ ของพี่น้องเฮานี่แหละนะครับ แล้วก็เอามาใส่ บ่ว่าสิเป็นต้นบักนาว หรือว่าต้นกล้วย หรือว่าบำรุงดินนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาพี่น้อง สิ่งที่เฮาได้ของแถมมา นั่นก็คือนี่ครับ นี่กำลังเอาออกพี่น้องนี่ นั่นก็คือต้นกระถิน หรือว่าผักเกษตรนะครับ นี่ กระถินหรือว่าผักเกษตร พี่น้องเบิ่ง ถ้าปล่อยไว้โดนนะครับ นี่ฮากที่บ่าวยุทธขุดออกมานะครับ เบิ่ง นี่ฮากที่ผมขุดออกมานะครับ มันแผ่มันกระจายเด้อพี่น้อง นี่คือต้นแม่เขาเด้นี่นะครับ มีการตัดเห็นบ่ครับ โดยที่ว่าเฮาบ่เข้าใจ หรือว่าเฮามีเวลาหน่อย เฮาก็ตัด <laughs> ตัดเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านบน แต่ว่ารากเขาอยู่ใต้ดินนี่ เฮาบ่ได้ทำลายเขา นี่บ่ได้ทำลายเขา เขาก็สิเติบโตต่อไป มันส่งผลหยังวะติครับ นี่พี่น้อง นี่สวนบ่าวยุทธเนาะ นี่เป็นป่าข่านะครับ เริ่มจากเอาขี้งัวมาใส่ป่าข่านะครับ หลังจากนั้นมากระถินนี่เขางอกครับพี่น้อง เขาเติบโต โตอย่างเร็วครับ แล้วเขาบ่ได้อยู่สวนพี่น้อง ตอนแรกอาจจะเติบโตประมาณสองหรือสามต้น หลังจากเฮาบ่ได้อยู่สวนปุ๊บนี่ หรือว่าเว้าง่ายๆ ว่าเฮาหวังดีเพื่อที่สิได้กินฝัก กินยอดเขา แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่สวนพี่น้อง เขาเติบโตเขาใหญ่แล้วกลายเป็นฝักแก่ พอฝักแก่ปุ๊บ ฝักสุกแล้วก็หล่นลงกับพื้นพี่น้องเบิ่ง พอหล่นลงกับพื้นปุ๊บนี่ สิกลายเป็นกระจายทั่วเลยครับ กระจายทั่วเลย แล้วเขาสิแผ่ เห็นบ่พี่น้อง เกิดว่าเฮาบ่ทำ เฮาบ่เอาออกนะครับ ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสามนี่มันสิแผ่เต็มเลยเด้พี่น้อง แผ่กระจายเต็มเลย นี่ครับ บัดทีนี้รากของเขานี่สิชอนไชไปทั่วครับ แล้วก็เขาเป็นพืชที่ทนแล้ง พี่น้องเห็นตามภูเขานะครับ หรือว่าตามป่ารกร้างนะครับ หรือว่าตามถนนหนทางนี่ พี่น้องที่เห็นต้นกระถินหรือว่าต้นผักเกษตรนี่สิเต็มเลยเด้ครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้อง คันมันเกิดถืกที่เฮาไว้เฉพาะพอกินก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องหมั่นเด้อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอนี่ครับ มันแผ่มันกระจายนี่ เต็มเลย ผมต้องมาเอาออกครับ ถ้าบ่ซั้นนี่ก็คือข่าคือดับเลย หรือบ่ซั้นเขาต้นใหญ่นะครับ ก็สิเอาออกยาก ใช้เวลาโดน นี่ผมต้องใช้ขุดเด้อพี่น้อง เนี่ยเสียมขุด บัดนี้นี่ดินมันแม่นดินที่มันดินหน้าแล้งนะ ผมต้องหดน้ำซะก่อน พอหดน้ำปุ๊บ จะค่อยสิขุดได้พี่น้อง เห็นบ่ จะค่อยขุดได้ คันบ่ซั้นมันขุดบ่ได้ ถ้าต้นเล็กนี่มันดึงง่ายพี่น้อง นี่จังซี่ ถอนดึงง่ายเลย ดึงมัน เพราะว่าฮากมันบ่ทันได้ฝังรากลึกเท่าไหร่ นี่ครับ ดึงจังซี่เลย นี่ครับ เนี่ย เห็นบ่ ถือว่าจังซี่ เขาบ่เกิดนะครับ ถือว่าเขาบ่เกิด ว่าง่ายๆ ว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนฮากน้อยๆ นี่สามารถดึงได้ นี่พี่น้องคิดเบิ่ง หนึ่งต้นละหนึ่งฝัก เขากระจายได้ขนาดใด ถ้าพี่น้องปล่อยปละละเลยเนาะ ปล่อยปละละเลยนี่มันสิกระจายทั่วเลยเด้ พอกระจายทั่วปุ๊บนี่เฮาบ่สามารถที่สิมาเอาออกได้บัดนี้ แฮ่งปล่อยไว้โดน พี่น้องเบิ่ง กลายเป็นต้นใหญ่ แฮ่งใช้กำลัง แฮ่งใช้เครื่องจักร แฮ่งใช้เครื่องมือหลายเบิ่ง นี่ตอมัน นี่บ่าวยุทธแค่ตัดออก แต่ว่าเบิ่งเหง้าเบิ่งโคน ต้องมาขุดนี่ครับ ต้องมาขุด บ่ซั้นเขาก็สิป่งออกมาคือเก่า นี่ครับ ปัญหาที่เจอเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากนะครับ ฝากไว้ คันเขาเกิดบ่ถืกที่ บ่เป็นที่ต้องการ พี่น้องต้องรีบเอาออกทันที บ่ซั้นนี่ นี่เห็นบ่ บ่ทันถึงปี ดึงบ่ขึ้นเลยนี่เบิ่ง นี่เห็นบ่ ผมหดน้ำเด้นี่ ผมหดน้ำ ผมต้อง เนี่ยเห็นบ่ จังซี่ออกนี่ เพราะเขาต้องหดน้ำ ถ้าเกิดว่าเขาบ่หดน้ำนี่พี่น้องคิดเบิ่ง ขนาดใดต้องเอาเขาเนี่ย เอารากแบบนี้เขาออก เพราะเขาเกิดผิดที่นะครับ แล้วเขาก็บ่มีเวลาที่สิมาแต่ง เอาออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผมเจอเบิ่ง โอ้ นี่ดึงบ่ออกเลยนี่เบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง หดน้ำเนี่ย ซุ่มกับดึงบ่ออก ผมต้องใช้เสียม นี่ล่ะ ขุดแต่งออก พี่น้องเบิ่ง เบิ่งภาพนี่ครับ เห็นบ่ นี่ หนาเต็ม หนาเต็มเลย บัดที่นี่ เดี๋ยวผมพาให้เบิ่งอีก สิ่งที่ผมเจอปัญหานะครับ ลงมือทำคือคำตอบอีหลีพี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบเท่านั้น พ้ออีหลีครับ นี่อีกหนึ่งอย่างก็คือต้น นี่สำสา หรือว่าต้นก้ามปู จามจุรีนี่แหละ ถ้าเกิดถืกที่ดีครับ ให้คันเฮาเอาไปเป็นฮ่มไปอยู่ในป่านี่ดี ใบเขาสิมีประโยชน์ พุ้นนะครับ เป็นบ่ ขนาดปลูกปี 63 เบิ่งคราวเดียวพุ้น เป็นฮ่มอย่างงามเลย แต่ว่าถ้าเกิดเฮาปลูกไม้ผล นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ถ้าเฮาปลูกไม้ผลเป็นกล้วยเป็นบักพร้าวน้ำหอม คือเฮาหวังสิได้บักพร้าวน้ำหอม เฮาอยากได้บักนาว เฮาอยากปลูกบักละมุด แต่ว่าคันมีต้นก้ามปูนี่เกิดขึ้นนี่ครับ ต้นไม้ผลเฮาสิบ่ได้รับแสงนะพี่น้อง สิบ่ได้รับแสง ฉะนั้นแล้ว เกิดบ่ถืกที่ เฮาก็ต้องเอาเขาออก ถ้าเกิดเอาออกตั้งแต่โคนต้นน้อยๆ ก็สิบ่มีปัญหานะครับ มันก็สิบ่เสียหายหลาย ก็คือสามารถดึงหรือถอนได้ แต่ว่าคันปล่อยไว้คืออย่างผมนี่ นี่ปล่อยไว้คืออย่างสวนบ่าวยุทธนี่ นี่ข้างๆต้นมะพร้าวเลย ผมต้องตัด คันตัด เอา คันใส่อุปกรณ์เลื่อยที่ใส่มือเลื่อยเอา พี่น้องคิดเบิ่ง เฮาเฮ็ดผู้เดียวนี่ สิเฮ็ดได้บ่ <laughs> นะ ก็ต้องใส่เลื่อย ไอ้เครื่องยนต์ ตัดแล้วบัดนี้เอาสิล้มไปไสบัดนี้ ก็ต้องมาแต่งกิ่งอีก หรือคันพี่น้องเฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องจ้างคน ก็เสียทรัพย์อีก นี่แหละครับ จะมันเกิดผิดที่นะ ถ้ามันเกิดหม่องถืกหม่องบ่เป็นหยัง เพราะว่าหม่องนี้ผมเฮ็ดเป็นสวน นี่เห็นบ่ เป็นบักพร้าวน้ำหอม เป็นกล้วย เป็นบักนาว แห่งใหญ่เหมือนพี่น้องเบิ่ง คันตัดล้มลงไปนี่ เสียหายไปได้นี่ นี่ครับ ปัญหาเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง ลงมือทำคือคำตอบนะครับ ไปเบิ่งอีก คันเกิดถืกหม่องบ่เป็นหยังครับ นี่เห็นบ่ คันเกิดถืกหม่อง อย่างนี้ ต้นก้ามปูนี่ นี่ อย่างนี้คือเจตนาสิเสียไว้ พอมันเกิดถืกหม่อง นี่ครับ ส่วนต้นพุ้นนี่ พุ้นมันบังไม้ป่า เดี๋ยวผมก็ต้องเอาลงนะครับ แต่ผมสิชี้ให้พี่น้องเห็น ปัญหาใหญ่เลยแหละนะครับ นั่นก็คือ นี่พี่น้อง ต้นกระถินหรือผักเกษตรนี่หนึ่งต้น นี่ต้นใหญ่เลยนี่ พี่น้องเบิ่ง ฝักสีน้ำตาลนี่แม่นเบิดเลย หล่นลงมานี่ครับ หล่นลงมา อันนี้มันยังบ่ทันได้เกิดขึ้นหลายนะพี่น้อง คันหน้าฝนมานี่เต็มเลยนี่ครับนี่ ผมก็ต้องเสียเวลาที่สิมารื้อ เสียเวลาต้องมาถอนออกอีก นี่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละ พี่น้องระวังให้ดี นี่มาเบิ่งนี่ เอาชัดๆ พี่น้องเห็นต้นนี้บ่นี่ ข้างๆต้นไผ่นี่ นี่นะครับ พุ้นน่ะ ฝักอะ นี่คือต้นกระถินเนี่ยพี่น้อง บางส่วนหล่นลงน้ำ ลูกหรือว่าเมล็ดเขาหล่นลงน้ำก็บ่มีปัญหา แต่บางส่วนนี่พี่น้องเห็นบ่ ตามขอบบ่อนี่ นี่แม่นเบิดเลย นี่ ต้องมาเอาออกครับ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่ ข้างๆ ต้นบักพร้าวน้ำหอม นี่ผมก็ต้องมาจัดการออก นี่ครับ ถ้าผมบ่เอาออก ผมปล่อยไว้ <laughs> พี่น้องเอ้ย คันเขาขึ้น แฮ่งใหญ่เร็ว พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ แฮ่งใหญ่เร็ว จบเลย ป่านี่สิเป็นป่าผักเกษตร พี่น้องเห็นตามข้างทาง เห็นตามภูเขา เห็นตามป่ารกร้างที่มันเกิดขึ้นโดยเองตามธรรมชาติเนี่ย โอ้ย งามก็งาม เอาออกก็ยาก เบิ่ง ฉะนั้นแล้วพี่น้องมีสวนนะครับ ระวังให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ระวังให้ดีครับ เอาไว้เฉพาะพอกิน หรือว่าเอาไว้ในขณะที่เฮาสามารถดูแลกำจัดได้นะครับ ควบคุมได้ คันมันควบคุมบ่ได้ มันสิเป็นคือจั่งสวนไร่นาป่าตาเสริฐ คือสวนบ่าวยุทธนี่พี่น้องเบิ่ง ต้นบักใหญ่เลย ส่ำคนส่ำขา เราต้องตัด ตัดแล้วก็ต้องลากออกอีกเบิ่ง เอา พุ้นน่ะ ปล่อยไว้ให้มันใหญ่โดยที่ว่า รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ปล่อยไว้เสยพี่น้อง บ่เป็นไม้ที่เฮาต้องการ ประโยชน์เขาก็แค่เป็นฟืนนะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เฮาต้องมาเสียเวลา นี่ครับ นี่ ต้นน้อยต้นหยังเขานี่ล่ะ ต้องมาตัด ต้องมาดึงออก เสียเวลาเฮาไปเฮ็ดแนวอื่นพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว พี่น้องมีอยู่หม่องใดไปเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ตามหัวไร่ปลายนาหรือว่าตามสวนของเจ้าของนี่ล่ะ เบิ่งแหน่ ต้นผักเกษตรมันมีต้นตัวผู้ตัวแม่เด้พี่น้อง <laughs> มันมีฝักมีหน่วยเบิด เนาะ เบิ่งเดี๋ยวละมันขึ้นนำป่าไผ่ป่าพะยูงป่าต้นนั่นนั่นผมอะ ต้นตะเคียนทองต้นหยังผมอะเนี่ย ต้องถอนเท่านั้นพี่น้อง ถ้าบ่ถอนนี่ยาก นี่ เบิ่งนี่ล่ะ โอ้ เสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ฝากบอกพี่น้องไว้ครับ สิ่งใดที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐเจอ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ต้นไม้ใดที่เฮาปลูกแล้วบ่เกิด เกิดบ่ถูกที่ถูกหม่อง เฮาก็ต้องเอาออกครับ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็เอามาแชร์ให้พี่น้องได้รับชมและรับฟังไปนำกันนะครับ มื้อนี้เบิดมื้อเลยพี่น้อง เอาออกอะ แล้วก็อากาศช่วงนี้แฮงฮ้อนนะ เฮ็ดแดดบ่ได้เลยอะ สิเป็นลม ต้องเฮ็ดยามแลงยามค่ำเท่านั้นนะครับ ผมก็สิลุยต่อไปพี่น้องนะ ก็เอามาฝากพี่ต้อนน้องเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับผู้ที่เฮ็ดสวนเนาะ หรือว่าพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกผู้ทุกคน แล้วก็ FC ของบ่าวยุทธนะครับ จังใดก็ฝากกดติดตามหรือว่าฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแน่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิเมื่อยต่อไป ก่อนที่สิกลับพัทยานะครับ ให้เบิ่งป่ากล้วยจักหน่อยพี่น้อง อวดแหน่จักหน่อย กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย นี่กล้วยพันธุ์พระเทพนี่ล่ะ นี่ครับเบิ่ง ปลูกให้มันรอดพี่น้อง ปลูกหน้าแล้ง แต่ว่ามีระบบน้ำ มีระบบน้ำให้เขานะครับ เดี๋ยวนี้นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องมาได้อะ ลืมแชร์นี่ ต้นบักส้มเสี้ยว งัวก็มากินหน่วยเขาคือกันพี่น้อง มันนี่ก็มานำมูลงัวมูลสัตว์คือกันนี่แหละ เห็นปะ มันเหลือต้นเดียว มันบ่ได้เบียดบังอิหยัง ก็พิจารณาเบิ่งว่าสิเอาไว้หรือว่าจะสิเอาออก เพราะว่ามันบังแสงเวลาทิศตะวันตก บักนาวผมบ่ได้แสงนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับผม สวัสดีครับ